ค่ะ
อาหาร ที เอ็ม อาร์ นี่มัน มันเป็นแบบใดครับพี่มุก
ก็เราจะมีอาหารในสาม สาม สามอย่างนะคะมารวมกัน จะมีอาหารหยาบอาหารข้นแล้วก็อาหารเหลวค่ะ
อืม
เราก็จะเอาขึ้นเครื่อง ที เอ็ม อาร์ ปั่นผสมให้ให้เทื่อเดียวเลย
อืม
ใส่เครื่อง ที เอ็ม อาร์ เข้ามาช่วยถ้าถ้าหากเราใช้หญ้าปั่นเครื่อง
อืม
ที เอ็ม อาร์ ก็คือใช้เวลาอยู่แค่เช้าชั่วโมงแลงชั่วโมงค่ะ ที่เราจะผสมหญ้าให้งัว
อืม ครับ
ในอาหารสามอย่างก็จะมีหญ้า
อา
มีมันหมัก มีหัวอาหาร แล้วก็มีกากน้ำตาลค่ะ เราจะเอาขึ้นปั่นในเครื่องเดียวเลย
อืม สวัสดีครับพี่น้อง จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับช่องของคลิปการเกษตรสาระดีๆฝากพี่ต้อนน้อง สื่อกลางการซื้อขายงัวควายครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวนากลมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบตครับอ่าคลิปนี้บ่าวจูนสิพาพี่พาน้องอ่ามาเบิ่งงัวงามๆนะครับเนาะแล้วก็มารับสาระความรู้อ่าอยู่ที่ O&O Farm สวัสดีครับพี่มุก
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ่าพี่มุกนะครับอ่าประธานประธานใหญ่เนาะ <laughs> อ่าประธานใหญ่บ้านไร่
<laughs> ประธานผู้บริหารคนงานอยู่นี่เบิดค่ะ
<laughs> อ่า
รับทุกตำแหน่ง
บ้านไร่ในหัวแม่นบ่ครับ
บ้านไร่นายหัวออร์แกนิคฟาร์มค่ะ ชื่อเต็มๆค่ะ
ครับซื้อเตรียมๆสถานที่นี้จะมีอยู่สอง สองอย่างเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อ่าเป็นอ่าออร์แกนิก
แม่นค่ะ
ผัก
อ่า ตัวบ้านไร่นายหัวออร์แกนิคฟาร์มนี่จะเป็นเฮ็ดผักค่ะ ตัว O&O ฟาร์มนี่ก็จะเป็นฟาร์มงัวค่ะ
ครับ ฟาร์มงัวอ่าซึ่งมื้อนี้นะครับบ่าวจูนสิพาพี่พาน้องนะครับมาเบิ่งว่าอ่างัวอยู่นี่นะครับหลายๆนี่ประมาณอ่าครึ่งร้อยเนาะ
ห้าสิบสามตัวค่ะ
ห้าสิบสามโตวบ่าวจูนสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งว่างัวห้าสิบสามโตวนี่อ่าพี่มุกเพิ่นให้อาหารแบบใดนะครับให้อาหารจั่งใดแหน่ถึงแบบว่าอ่างัวก็บ่จ่อยแล้วก็งัวงามพร้อมนะครับแล้วก็ประหยัดประหยัดพร้อมเนาะพี่มุกเนาะ
ค่ะ ประหยัดนำ
ประหยัดพร้อมนะครับอ่าจึงได้กับฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับอ่าเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนเฮ็ดคลิปการเกษตรสาระดีๆหาเลาะเบิ่งงัวงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องนะครับอ่าที่บ่าวจูนอ่าบอกว่าอาหารสูตรประหยัดนะครับซึ่งเกษตรกรบางท่านก็กำลังมีปัญหาเนาะประสบปัญหาเรื่องอาหารงัวถ้างัวมันหลายนะครับ
ค่ะ
อยู่นี่อาหารงัวนี่
อยู่นี่หลักๆเราจะใช้เป็น อ่า ใช้เครื่อง ที เอ็ม อาร์ ค่ะใช้เป็นเครื่องผสม
ครับ
แล้วก็จะลด
อืม
จะลดต้นทุนในการใส่หัวอาหาร แล้วก็ลดเวลาในการให้หญ้าให้หัวอาหารค่ะ
อืม
ก็เลยต้อง ต้อง ต้องใช้เครื่อง ที เอ็ม อาร์
อืม
ครับ
อาหาร ที เอ็ม อาร์ นี่มัน มันเป็นแบบใดครับพี่มุก
ก็เราจะมีอาหารในสาม สาม สามอย่างนะคะ มารวมกัน จะมีอาหารหยาบ อาหารข้น แล้วก็อาหารเหลวค่ะ
อืม
เราก็จะเอาขึ้นเครื่อง ที เอ็ม อาร์ ปั่นผสมให้ ให้เทื่อเดียวเลย ถ้าสมมุติว่าเราบ่ได้ขึ้นเครื่องผสม ที เอ็ม อาร์ บางฟาร์มเพิ่นก็จะให้อาหารข้นก่อน แล้วก็ทิ้งช่วงไปพักหนึ่งแล้วเพิ่นก็จั่งเอาหญ้ามาให้ ซึ่งเราบ่มีเวลาที่จะมานั่งอยู่กับงัวเบิดมื้อนะคะ เราก็เลย
อืม
ใช้เครื่อง ที เอ็ม อาร์ เข้ามาช่วย ถ้าถ้าเราใช้หญ้าปั่นเครื่อง
อืม
ที เอ็ม อาร์ ก็คือใช้เวลาอยู่แค่เช้าชั่วโมงแลงชั่วโมงค่ะ ที่เราจะผสมหญ้าให้งัว
อืม ครับ
ในอาหารสามอย่างก็จะมีหญ้า
อ่า
มีมันหมัก มีหัวอาหาร แล้วก็มีกากน้ำตาลค่ะ เราจะเอาขึ้นปั่นในเครื่องเดียวเลย
อืม
แล้วก็ให้กินเวลาเดียวเลยค่ะ
อืม ครับ อ่า สามอย่างนะครับ อาหาร อาหารเหลวก็จะเป็นกากน้ำตาลเนาะ
ค่ะ อาหารเหลว อาหารเหลวจะเป็นกากน้ำตาลค่ะ อาหารข้นก็จะเป็นพวกมันหมัก
อืม
แล้วก็หัวอาหารสำเร็จ
ครับ
อาหารหยาบก็จะเป็นหญ้ากับฟางค่ะ
อืม ซึ่งตอนนี้เพิ่นกำลังกินอย่างแบบสีหน้าเอร็ดอร่อยเลย <laughs> นะครับ มันหอมเนาะ
หอมค่ะ เพราะว่ามันมีส่วนผสมของกากน้ำตาล
อืม
กากน้ำตาลจะหอมค่ะ และขี้ก็จะบ่เหม็นพร้อมค่ะ
อ่า
กินกากน้ำตาล
อ๋อ อ่า เราใช้งัวห้าสิบตัวแต่ละรอบที่เราปั่นนี่ เราใช้ อ่า หญ้าจักกิโลครับ
ถ้าเป็นหญ้าเนเปียสับนะคะ เราจะใส่ประมาณ ประมาณสิบห้าถึงสิบแปดเข่งใหญ่ค่ะ ต่อ ต่อครั้ง
อืม ครับ
ถ้า ถ้าเป็นหญ้าทั่วไปที่เราเกี่ยวมาก็ประมาณยี่สิบเข่ง
อืม
เพราะว่าหญ้าทั่วไปมันจะยุบ ยุบกว่าหญ้าเนเปีย หญ้าเนเปียมันจะบ่ค่อยยุบค่ะ
อืม ครับ อืม
แล้วก็ส่วนผสมพวกมันหมักพวกหัวอาหารก็อัตราส่วนที่เรากำหนดไว้ค่ะ
อืม เป็นสูตรของทางฟาร์มเลย
ค่ะ
อืม บัดนี้งัวห้าสิบตัวที่เราเลี้ยงตลอดปีนี้ เรามีหญ้าจักสายพันธุ์ แล้วก็ปลูกพื้นที่หลายบ่ครับพี่มุก
พื้นที่ปลูกก็ถือว่าหลายอยู่ค่ะ
อืม
อันหลักๆก็จะมีหญ้าเนเปีย หญ้าแพงโกลา หญ้าหวานอิสราเอลค่ะ
ครับ
แต่ว่าถ้าไอ้ตัวที่เอามาขึ้นเครื่อง ที เอ็ม อาร์ ส่วนมากจะเป็นหญ้าเนเปียกับหญ้าหวานอิสราเอลค่ะ
อืม ครับ
เพราะว่ามันจะใช้ปริมาณที่เราเอามาสับได้ปริมาณที่หลาย แต่ว่าเราเอาขึ้นสับในเครื่อง ไอ้เอาขึ้นปั่นในเครื่อง ที เอ็ม อาร์ ใช้ปริมาณที่น้อย
อืม อ่าเวลาเวลาไปเอา
จะลดจะลดเวลา
เวลาไปเอาก็น้อยพร้อมเนาะ
แม่นค่ะ
อืม เพราะว่ามันเป็นลำ
ไปเอาประมาณครึ่งชั่วโมงนี่แหละค่ะ ได้มากินกุมมื้อเลยค่ะ
อืม
ได้ทั้งคาบเช้าคาบแลงเลย
อ๋อ ปั่นหนึ่งครั้งได้สองคาบ
อ่า เกี่ยวหญ้ามื้อหนึ่งได้คาบเช้ากับคาบแลงค่ะ ปั่นหนึ่งครั้งก็กินได้อยู่หนึ่งครั้งค่ะ
อืม อ๋อ
จะปั่นครั้งละ ครั้ง ครั้งละถัง ครั้งละรอบ
อืม ปั่นแล้วนี่ก็สิประมาณถึงตันบ่ครับ ไอ้ ที่อาหาร ที เอ็ม อาร์ เรา
ถึงค่ะ ประมาณตัน ตันเอ็ด ตันสอง
อืมสำหรับงัวห้าสิบกว่าตัว
ค่ะ ห้าสิบกว่าตัว
อืมอ่าถือว่าเป็นอีกฟาร์มหนึ่งที่งัวค่อนข้างหลายพี่น้องงัวห้าสิบกว่าตัวนี่อ่าประกอบไปด้วยงัวบราห์มันเลือดร้อยเนาะบราห์มันเลือดร้อยนี่
ค่ะมีทั้งบราห์มันเลือดร้อย มีทั้งลูกผสม มีทั้งสายเนื้อ พวกวากิวแองกัสค่ะ
อืม อ๋อซึ่งครบทุกสายเลย
แม่นค่ะ <laughs>
<laughs> ครบทุกสายเลยอ่าอยากให้พี่น้องเห็นนะครับอ่ารบกวนพี่มุกอ่ายกหญ้ากำหญ้าขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งนิดหนึ่งนะครับเนาะนี่คือ
อันนี้เป็นตัวมื้อนี้จะเป็นหญ้าหวานค่ะ
อ่า
หญ้าหวานอิสราเอล
อ่าเป็นหญ้าหวาน นะครับนี่คืออาหารนะครับ ที เอ็ม อาร์ อ่าที่เห็นเป็นอ่ามีหญ้าหวานอิสราเอลมีฟางเนาะ
มีฟาง มีมันหมักค่ะ
ครับ
แล้วก็มีกากน้ำตาล
อืม
มีหัวอาหารสำเร็จค่ะ
ครับอาหาร ที เอ็ม อาร์ นี่มันดีนอกจากประหยัดเวลาแล้วมันดีอีกมีข้อดีอีกบ่ครับพี่พี่มุก
อ่า ข้อดีของมันก็คืองัวบางตัวมันจะบ่กินฟาง ถ้าถ้าเราปั่นเครื่องที่ เอฟ เอ่อ เครื่อง ที เอ็ม อาร์ มันจะบังคับให้งัวกินฟางทุกตัวค่ะ
อืม
บางตัวเราเอากากน้ำตาลโรยฟางมันก็บ่กิน บางตัวมันก็บ่กินหัวอาหาร
อืม
แต่ถ้าเราเอาลง
อืม
ลงเครื่อง ที เอ็ม อาร์ นี่คือ มันบ่กินมันก็ต้องกินน่ะ มันบ่กินมันก็อยู่บ่ได้ มันก็เลยบังคับให้มันกินไปในตัวค่ะ
อ๋อ ผสมอยู่นี่แล้ว
แม่นค่ะ
อืมอ่าซึ่งเป็นข้อดีนะครับเนาะสารอาหารก็สิครบถ้วน
ย่อย ย่อยง่ายค่ะ ย่อยง่ายพร้อม
อืม อืมสารอาหารนี่ก็มาเต็มเลย
แม่นค่ะ
เพราะว่าเราให้ให้ครบแล้วนะครับ
ให้ครบแล้วค่ะ
อืมมีทั้งอ่ามันนะครับมีทั้งอาหารข้นเนาะ
แม่นค่ะ
อาหารข้นซึ่งอาหารข้นแต่ละยี่ห้อเราก็เพิ่นก็มีสารอาหารเกือบครบอยู่แล้ว
แม่นค่ะเราก็มาเสริม
นะครับ
เสริมให้ก็คือเป็นมันหมักค่ะ
อืม
เสริมโปรตีนให้เป็นมันหมักกับพวกแคลเซียมเล็กน้อยค่ะ เพราะว่า
มันหมักมันหมักนี่เราหมักเองบ่
หมักเองค่ะ
อืม
ปีที่แล้วหมักสามสิบตันบ่พอกินค่ะ ปีนี้ก็เลยหมักไว้ห้าสิบตัน
อืมหลายเดะ
หลาย
<laughs> อ่าสูตรการหมักก็คือทั่วไปแม่นบ่ครับสูตรการหมักมันนี่
อ่า สูตรหมักมันอยู่ฟาร์มเราจะบ่เน้นใส่ยูเรียค่ะ สูตรที่เราใส่อยู่ตอนนี้คือจะบ่มียูเรียค่ะ
อืม อื
จะบ่ได้หมักใส่ยูเรีย
ม อืมเป็นเป็นหมักแบบออร์แกนิก
เพราะว่าเราเรา เราหมักให้พวกงัวแม่พันธุ์ส่วนใหญ่ค่ะ ถ้าใส่ยูเรียมันก็จะบ่ดีต่อการสืบพันธุ์ของงัวค่ะ
อืม อืมมันก็มีผลเนาะ
ค่ะ มันก็จะมีผล
อา
มันมีผลระยะยาวค่ะตัวนี้ก็เลยบ่ใส่
ครับ ถึงแม้ ถึงแม้ว่าระยะสั้นสิบ่มีผลแต่ว่าก็สะสมในร่างกาย
ค่ะแม่น
มันก็สิมีผลระยะยาวเพราะว่าอยู่นี่ O&O ฟาร์มนี่เพิ่นเน้นอ่าแม่บอกแม่พันธุ์
ค่ะ
นะครับอ่าอย่างอย่างสองแม่ที่อยู่ข้างๆนี่ก็เป็นอ่าลูกของแปดสองห้าทับหนึ่งนะครับของ A พัดเนาะ
ค่ะ
แบรนด์ A พัดนะครับทั้งสองตัวเลย แม่นบ่
แม่นค่ะ สองตัวเลย
เป็นแบรนด์เดียวกันทั้งสองตัวนะครับกับเป็นงัว อ่างัวแดงกับงัวเทาบอกง่ายๆพี่น้องนะครับอ่าสองตัวนี้เพิ่นเพิ่นท้องแล้วบ่ครับเนี่ย
ตัวนี้รอผ่านรอบสองค่ะ ตัวนี้ท้องแล้วค่ะ
อืม อืมอ่าลูกสาวของแปดสองห้าทับหนึ่งตัวนี้นะครับเนาะอ่า บ่าวจูนเคยเห็นเพิ่นตั้งแต่เพิ่นเป็น
สาวน้อย เจ็ดแปดเดือนนี่แหละค่ะ
สาวน้อย
มาใหม่ๆ
อืม อ่าตอนนั้นเพิ่นแล่นในป่าหญ้าเนาะ <laughs> อ่าถือว่าเลี้ยงตัวดีเปิดราคาแล้วบ่ครับสองตัวนี้
ยังค่ะ สองตัวนี้ยังค่ะ
อืมยังบ่เปิดราคา
เพิ่นว่าท่าท่าเบิ่งลูกซะก่อนว่าซั้นค่ะ ยังเสียดายอยู่
<laughs> ยังเสียดายอยู่นะครับอ่าแล้วก็ข้างหลังที่เป็นงัวยานมเนาะ
ค่ะ
เป็นแบรนด์ของ O&O สี่ตัว
สี่ตัวค่ะ
อืมอ่าอย่างเช่นตัวที่กำลังกินนี่เพิ่นเป็นลูกสายใดครับเนี่ย
สายตองหนึ่ง
เอส จี ตองหนึ่ง
ค่ะ
โอ้เป็นสายดังพร้อมนะครับเป็นลูกสาวของ เอส จี ตองหนึ่งพี่น้อง
อันนี้เพิ่งได้ปีนี่นะ
อืมในปีพอดี
ประมาณปี
อืมสุดยอดนะครับอ่าใช้ได้เลยได้ครับพี่น้องอ่าเปิดแล้วบ่ครับคอกนี่สี่ห้าตัว
ยังค่ะ
ยังคือกัน
ยังบ่ทันเปิดค่ะ
เอออ่าถ้าบ่เปิดบ่เบิ่งโดนพี่น้อง
<laughs>
<laughs> มาเบิ่งตัวเพิ่นเปิดนะครับอ่า ที เอ็ม อาร์ นี่เฮาให้แค่สอง สองคาบต่อหนึ่งมื้อแม่นบ่พี่
แม่นค่ะ ยามมื้อเช้าก็ให้ตั้งจากหกโมงเช้ามาฮอดเจ็ดโมงเช้านี่คือเราต้องให้
อืม อืม
ถ้าเราให้ ที เอ็ม อาร์ ข้อดีของมันก็คือเราจะกำหนดเวลาให้มันกินหญ้าได้
ครับ
ถ้าเวลานี้มันเคยกินมันก็จะ มันก็จะกินเวลานี้ ถ้านอกเหนือจากเวลานี้มันบ่ได้กินมันก็จะฟ้าวกินเวลาที่เราเอาให้
อืม อ๋อเป็น
แล้วยามมื้อแลงก็จะเป็นสี่โมงแลงฮอดห้าโมงแลงค่ะ
อืม
มื้อละสองชั่วโมงค่ะ เช้ากับแลง
ซึ่ง ที เอ็ม อาร์ ประโยชน์ก็ค่อนข้างหลายนะครับเนาะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็นี่เป็นแม่สายเทาอ่าบ่าวจูนสังเกตว่าเป็นหยัง งัวคอกของพี่มุกนี่คือแม่บอกคือมีแต่สายเทาแท้ มีเหตุผลหลักบ่พี่
เหตุผลหลักบ่มีค่ะ มีตั้งแต่มัก <chuckles> มีแต่มักค่ะ
อ๋อ มักสายเทา
มักมักสายเทา
อืม
เพิ่นว่าสายเทาถ้าผสมพ่อพันธุ์ดีมันก็จะออกมาแดงว่าซั้นค่ะ
อ่า
เพิ่นก็เลยมัก
อืมอย่างเช่นคอกอย่างเช่นคอกนี้
ค่ะ ตัวนี้ <chuckles>
<laughs> อย่างเช่นคอกนี้พี่น้องแม่เป็นของอ่า ที ดับเบิลยู นะครับ ที ดับเบิลยู ห้าศูนย์หนึ่งแม่นบ่
แม่นค่ะ
ที ดับเบิลยู ห้าศูนย์หนึ่ง นี่เพิ่นได้ลูกจักโตแล้วครับเนี่ย
อ่า ได้สองตัวค่ะ ตัวหนึ่งก็จะเป็น อ่า ตัวว่างหั้นนี่ค่ะ
ลูก เอส จี
แม่นค่ะ
อ๋อลูก เอส จีเท่าเท่าแดง
ตัว ตัวตัวนั้นเป็นเอื้อย ตัวนี้เป็นน้องค่ะ
อ่าตัวนี้เป็นลูกของ อ่า สองแปดศูนย์แม่นบ่
แม่นค่ะ สองแปดศูนย์
เอาสองแปดศูนย์พออเมริกานะครับใส่พอแดงกะคือแดง
แม่นค่ะ ใส่พ่อแดงกาแดงค่ะ
อ่า
จั่งว่าเพิ่น เพิ่นมักงัวโบด <chuckles> ส่วนมากจะมีแต่โบดค่ะ
<laughs> อยาก
คันคันเลือดร้อย
เออ อืมเป็นความชอบส่วนตัว
ค่ะ
อืม มัน มันมีอ่าเหตุผลที่เรื่องราคาถูกราคาแพงเข้ามาเกี่ยวข้องบ่ที่เราซื้อแต่งัวเทานี่
สำหรับหนูคิดว่ามันบ่น่าเกี่ยวค่ะ เพราะว่า งัวเขากับงัวแดง ถ้ามันงาม ถ้าสายพันธุ์มันดี มันก็ได้ราคาคืองัวแดงคือกันค่ะ
อืม
ซึ่งอยู่นี่เพิ่นก็มาให้ราคาเทียบเท่ากับงัวแดงคือกันค่ะ แต่ว่าเราหั้นยังบ่ปล่อย
อืม อืม อ่า นี่สองตัวนี้ก็เลือดร้อยคือกันบ่ครับเนี่ย
แม่นค่ะ สองตัวนี้ก็เลือดร้อย
อืม อ่า เป็นเลือดร้อยอีกสองแม่นะครับ แล้วก็
กินเก่งเว้ย
อีกสองแม่ ฮะ
กินเก่งเว้ยสองตัวนี้
<laughs> เออ กินเก่งนะครับ
แม่ม่านแม่ม่าน
อ่าสองแม่เท่านะครับ อ่า สองแม่เท่าพี่น้อง ถ้า ถ้าจำได้นะครับเนาะ แม่นี่เป็นแม่ที่บ่าวจูนมักตั้งแต่เพิ่นน้อยๆแม่นบ่
แปดเดือนค่ะ ตอนเอามา
ตอนนั้นตอนนั้นแปดเดือน
ตอนเอามาแปดเดือนค่ะ
นะครับ เป็นงัวเท่าที่บ่าวจูนมัก เพราะว่าด้วยโครงสร้างแข้งขาเพิ่นใหญ่พี่น้อง อ่า เอพัทหนึ่งหนึ่งห้านะครับ อ่า บ่าวจูนจำบ่ได้ว่าเป็นลูกพ่อใดนะครับ ตอนนี้เพิ่นเป็นสาว เป็นสาวแล้ว
อันท้องค่ะ
ท้องแล้ว
ท้องแล้วค่ะ
อื ม ท้องจักเดือนแล้วครับเนี่ย
ท้องน่าจะบ่ทันถึงสองเดือนดอกค่ะ บ่ทันซาว แต่ว่า อ่า มั่นใจอยู่ว่าท้องแล้วเพิ่น
อืม ครับ เรามีวิธีการเบิ่งบ่ที่เรามั่นใจ
อ่า ถ้าเรานับรอบ ถ้าครบสามรอบแล้วยังบ่ขึ้นก็คือเรามั่นใจได้เลยว่ามันท้อง
อืม
แต่ว่าบาง
อืม
บางตัวมันก็เป็นนำมดลูกบ่ดีก็มีคือกันค่ะ
ครับ
ที่เราสมแล้วผ่านรอบแล้วก็ ก็ยังบ่ท้องก็มีคือกันค่ะ
อืม
แต่ว่าตัวนี้เราล้างมดลูก
เรา
เราเฮ็ดหยังมันครบเสร็จสรรพทุกอย่างเราจั่งผสมค่ะ
อืม ครับ
ก็
อ่า หนึ่งในสามสาวเนาะ แม่นบ่
แม่นค่ะ แต่กี้ก็จะมีเจนนุ่นโบ ตัวนี้ก็จะเป็นโบค่ะ
อืม อืม ตรงนี้น้องโบ
น้องโบค่ะ
น้องโบนะครับ <laughs> มันบ่ยังพี่น้อง บ่าวจูนเห็นเพิ่น <laughs> อ่า เจนุ่นโบนะครับ อ่า มี มีเหตุผลกับอันนั้นนักร้องบ่นี่
อันช่วงนั้นนักร้องกำลังดังๆค่ะ เจนนุ่นโบกำลังดังๆ พอดีเอาเพิ่นเข้าคอกพอดี
เออ สามตัว
กัปตันเพิ่นก็เลยว่าตั้งชื่อนี้นะเพิ่นว่ามักเว้ยเพิ่นว่า
อืม โอ้โฮ
<laughs> ก็เลยได้ชื่อนี้ค่ะ
ความชอบส่วนตัว
แม่นค่ะ
<laughs> โอ้ บ่าวจูน อั่น ได้ยินว่านั่นเจนุ่นโบ บ่าวจูนอด อดขำบ่ได้ <laughs> อันบ่เป็นหยังเด้พี่น้อง มัน มันนึกถึงเนาะ อ่า นึกถึงอ่า
ช่วงนั้นนักร้องกำลังดังๆค่ะแม่น
กำลังดังๆนะครับเนาะ ก็บ่โดนเนาะ
บ่โดนค่ะปี
ปีที่แล้ว
แม่นค่ะ
ปีที่แล้วนะครับ ที่เพิ่นดังใน TikTok นะครับเนาะ อ่า สองสาวนี่เปิดราคาอยู่บ่ครับเนี่ย
อันได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นเปิดตัวนี้ไว้อยู่ค่ะ แต่บ่มั่นใจกับนำเพิ่นว่าเพิ่นเปิดหลายปานใด
อืม อ๋อ ซึ่งประกันท้อง
ค่ะ
ประกันท้องกับพ่อใดครับเนี่ย
อันเพิ่นผสมเองค่ะ หนูบ่มั่นใจนำเพิ่นว่าเพิ่นผสมสายพันธุ์ใดค่ะ
อ๋อผสมหลอด ผสมหลอดไว้
ผสมหลอดไว้
นะครับ ถ้าอยากรู้นะครับว่าเพิ่นเปิดส่ำใดก็
แต่ว่าน่าจะพ่อพันธุ์ดีอยู่ดอกค่ะ เพราะว่าเลือดร้อยเพิ่นจะคัดสรรตั้งแต่พ่อพันธุ์ดีดีมาใส่
อืม แม่นครับ บ่าวจูนรับประกันเลยพี่น้อง เพราะว่ากัปตันเพิ่นนี่เลือกสายพ่อพันธุ์นี่มีแต่แบบ
<laughs>
อ่า อย่างพ่อพันธุ์สายเทาตัวหนึ่งที่บ่าวจูน อ่า สองตัวเนาะที่บ่าวจูนรู้ว่าในถังเพิ่นมีก็สิมี อ่า คารูเมนโซ แปดร้อยทับหนึ่ง นะครับ
ค่ะ
แล้วก็โบโกต้าเนาะ อีกตัวหนึ่งนะครับที่บ่าวจูน
แม่นค่ะ ที่เพิ่นสมตัวนั้นไว้บ่มั่นใจว่าหลอดใดสองหลอดนี่ล่ะ <chuckles>
หนึ่งในสองหลอดนี่
แม่นค่ะ หนึ่งในสองหลอดน่ะที่ผสมแม่เมย่าไว้ค่ะ
อ๋อ สุดยอดครับพี่น้อง อ่า ซึ่งตอนนี้เพิ่นก็กำลังขะมักเขม้นในการกินอาหารนะครับ อาหาร ที เอ็ม อาร์ อ่า นอกจากประหยัดเวลาแล้วนะครับ ก็ยังงัวมักพร้อมเนาะ
มักค่ะ
เพิ่นมักนะครับ มันหอม
มันจะหอมกากน้ำตาลค่ะ ถ้าถ้าช่วงใดมี
อืม
มี มีรำเนาะค่ะ อั่น พอเลามีโรงสีน้อยของเลาถ้ามื้อใดสีเข้ามันจะมีรำ
ครับ
มื้อนั้นน่ะจะกินแซ่บเป็นพิเศษ เพราะว่าจะเอารำใส่ให้นำ
อืม อ่า แสดงว่าสูตรอาหารของเรานี่บ่ บ่ตายตัว
บ่ตายตัวค่ะ ส่ำ สำหรับพวกรำ พวก อ่า จะมีแต่รำค่ะที่บ่ตายตัว ถ้ามีเราก็ใส่ ถ้าบ่มีเราก็บ่ใส่ แต่ว่าพวกมันหมัก พวกหัวอาหาร พวกกากน้ำตาลนี่คือมัน
อืม
ตายตัวอยู่ค่ะหมวดนี้
ครับ ซึ่งสูตรนี้ก็ No Urea
แม่นค่ะบ่มียูเรียค่ะ
บ่มียูเรียนะครับเนาะ อ่า อยู่ฝั่งนี้บราห์มันเลือดร้อยทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะ
เกือบๆยี่สิบตัวเนาะ แล้วก็มี
สิบห้าตัว
สิบห้าตัวนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นงัวรวม
งัวรวมค่ะมีเทิงลูกผสม
ครับ
มีเทิงสายหู มีเทิงพวกแองกัสค่ะ
ครับ
มีหมดค่ะอยู่ฝั่งนั้น
อืม อ้าว เป็นหยังเราคือมีแองกัสที่บ่าวจูนเห็นมีชาโลเลพร้อม
อ่า เราวางแผนไว้ว่าเราจะเลี้ยงสายเนื้อนำค่ะ ก็เลยเอาหาแม่พันธุ์เข้ามาไว้
อืม ครับ
ในระยะอันใกล้นี้ล่ะค่ะ ว่าจะขยายพวกสายเนื้อออกไปนำค่ะ จะเฮ็ดโคขุนนำค่ะ
อ๋อ เฮ็ดโคขุนนำ แสดงว่ากองไม้นี่โรงเรือนใหม่แม่นบ่ กองไม้ข้างๆนี่ <laughs>
แม่นค่ะ ตัวนี้จะเอามาไว้ท่าต่อโรงเรือนใหม่ <chuckles>
โอ้ โรงเรือนใหม่นะครับ โรงเรือนใหม่นี่คิดว่าสิจุงัวได้จักโตครับอยู่หั้น
ก็น่าจะบ่ต่ำกว่าสองร้อยค่ะ
โอ้
ในโรงเรือนใหม่ค่ะ เพราะว่าเราเฮ็ดแบ่งล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกไว้ค่ะ
สิเป็น อืม
ล็อกหนึ่งก็น่าจะได้อยู่ประมาณจักสามตัวค่ะ ถ้า
ครับ
ถ้ายัดยัดอีหลี ถ้าบ่ยัดก็สองตัวนี่พอดีค่ะ
อืม อ่า ซึ่งเป็นโรงเรือนที่ออกแบบไว้เพื่อ อ่า ให้รถแล่นเข้าไปได้แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
อืม สำหรับให้อาหาร
เดี๋ยวนี้เราใช้ ที เอ็ม อาร์ คือเราปั่นแล้วเราเอาออกกองแล้วก็ใช้คนเข็นเข้ามาเทให้ แต่ว่าโรงเรือนใหม่นี่เราจะใช้แบบรถพ่วงแล่นได้เลยค่ะปั่นออกข้างได้เลย
อืม อืม เครื่องปั่นปั่นออกข้างได้เลย
ค่ะตัวนั้นก็จะลดแรงงานลงได้อีกค่ะ หลังจากที่เราให้มื้อเช้าชั่วโมงแลงชั่วโมง
อ๋อ
เราก็จะเหลือจาก อ่า เช้าครึ่งชั่วโมง แลงครึ่งชั่วโมงจั่งซี้
อื
ก็จะลดเวลาลงได้อีก
ม ครับ ขึ้นอยู่กับ อ่า แนวความคิดกับการบริหารจัดการเนาะ
ค่ะแม่น
นะครับ อ่า สายพันธุ์เนื้อที่เราสิ ที่เราสิเลี้ยงนี่ เราสิเลี้ยงสายพันธุ์ใดแหน่ครับ
ก็จะมีพวกวากิว แองกัสค่ะ พวกเล่ แล้วก็ว่าจะเลี้ยงพวกงัวผู้ทั่วไป
อืม
ขุนเข้า
อืม
เขียงจั่งซี้นะคะ
ครับ อ่า พี่น้องอาจจะได้ยินเสียงป้อง ปั้งตลอดพี่น้อง
<chuckles> ป่ายางค่ะ ป่ายาง <chuckles>
ป่ายาง อ่า หน่วยบักยางนะครับ มันตกใส่หลังคาพี่น้อง บ่าวจูนก็หวั่นใจอยู่ว่าถ้าบ่ยืนใกล้หลังคานี่มันสิตกใส่หัวจักเทื่อจั่งวะ <laughs> ซึ่งตกตลอดนะครับ เป็นหน่วยบักยางนะพี่น้อง อ่า เมื่อกี้เมื่อกี้ว่าสิถามพี่น้องเรื่องคำถามเลย <laughs> เมื่อกี้บางอย่างตกใส่หลังคาเด้อครับเนาะอ่าตัวนี้บราห์มันสิบ สิบกว่าตัวนี่เปิดราคาแค่สองตัวแม่นบ่
แม่นค่ะ
หรือว่าเปิด
เพิ่นก็เปิดไว้ตัวนี้กับ
หลายอยู่
กับแม่สาวตัวแม่ยาค่ะ
อืม
แต่ว่าบ่รู้ว่าเพิ่นเปิดไว้หลายปานใด
อ๋อ
แต่ว่าเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นเปิด
อ๋อ จริงๆแล้วทุกตัวเปิดราคาเบิด
แม่นค่ะ ทุกตัวเปิดราคาเบิด
อ่า
แต่ว่าตอนนี้ที่เรายังบ่ทันเปิดหลายก็เพราะว่าเรายังบ่ทันได้มั่นใจว่าท้องร้อยเปอร์เซ็นต์หรือบ่ค่ะ
อื
ส่วน ส่วนมากจะมีตั้งแต่รอ
ม
รอครบรอบค่ะ
อืมบอกง่ายซะว่าเราสิขายราคางัวท้อง
ราคางัวท้องแม่นค่ะรับประกันเลยว่าท้อง
อืม พี่น้องซื้อไปก็เลี้ยงแบบมีความหวังเลยเนาะ
ค่ะ แม่น
อืมโอ้สุดยอดพี่น้อง
เลี้ยงปีหนึ่งได้กำไรไปเลยค่ะ งัวออกลูกมาคือกำไรเลยค่ะ
อ๋อ อืมบ่ต้อง
บ่ต้องรอท่าผสมแม่นค่ะ
บ่ต้องราคาหลาย <laughs> โอ้เป็นแนวความคิดที่ดีครับพี่น้องอ่าสำหรับ O&O Farm นะครับบราห์มันอ่าเลือดร้อยนะครับอ่าก็ถือว่าเพิ่นคัดสรรแม่บอกแม่พันธุ์เขามาค่อนข้างดีเนาะสำหรับโครงสร้างนะครับอย่างแม่ข้างๆนี่ก็หนาพี่น้อง
ค่ะ อันนี้ก็ท้องแล้วค่ะ
อืมท้อง
แต่ว่าตัวนี้เพิ่นว่าเพิ่นจะเอาไว้เป็นแม่พันธุ์ค่ะ
อืมเพราะว่าเพิ่นหนา
หนาค่ะ
แล้วก็ใหญ่พร้อมพี่น้องได้ลูกจักโตแล้วครับแม่นี่
ได้ลูกสองค่ะ
อืมลูกสองแล้วนะครับโอ้มึง
ลูกสองตัวสองในท้องค่ะ
เอ่อบางทีเลยพี่น้องหลังเปวันมันกระดานเอ้ยกินเก่งพร้อมนะครับ
กินเก่ง <chuckles> บ่คุ้มดอกค่ะซื้อไป มันกินหลาย
<laughs> โอ้ยเพิ่นบ่อยากขายเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นว่าบ่คุ้มดอกกินหลายกินเก่ง
<laughs> กินหลายค่ะ บ่คุ้มบ่คุ้ม <chuckles>
อืม ซึ่งก็อยู่กับสูตรอาหารเฮานำเนาะนะครับอ่ามื้อนี้นะครับบ่าวจูนพาพี่พาน้องตั้งใจหลักๆเลยก็คือมาเบิ่งนะครับว่าอ่าบ้านไร่นายหัว O&O Farm นี่งัวห้าสิบกว่าโตนี่เพิ่นใช้อาหารอีหยังในการเลี้ยงงัวนะครับเพิ่นคือ
ค่ะ
อ่าเลี้ยงให้งัวงามได้นะครับ มื้อนี้ก็ได้รับคำตอบแล้วครับพี่น้องอาหารที่เพิ่นใช้ก็คืออาหารอ่าสูตรผสมนะครับอาหารสูตรผสม
ค่ะ ผสมเครื่อง ที เอ็ม อาร์
อืม ที เอ็ม อาร์ นะครับก็คือการผสมระหว่างอ่าอาหารสามสูตรเนาะ
ค่ะ
อาหารเหลวอาหารข้น
อาหารเหลวอาหารข้น อาหารหยาบค่ะ
อาหารหยาบนะครับอ่าซึ่งสูตรของอาหาร ที เอ็ม อาร์ ก็บ่ตายโตแล้วแต่ฟาร์มเนาะ
ค่ะ แล้วแต่ฟาร์มค่ะ
แล้ว แล้วแต่วัตถุดิบของพื้นที่
แม่นค่ะ
นะครับแต่ว่าสิ่งที่มันได้คือกันก็คืออาหารครบหลัก
ค่ะแม่นค่ะ
โภชนาการ นะครับประหยัดเวลาประหยัดต้นทุนนะครับซึ่งงัวห้าสิบตัวนี่อ่าเมื่อกี้นะครับพี่มกบอกว่ามีมีเฟืองพร้อม
มีฟางนำ
แม่นบ่
แม่นค่ะมี มีมีฟางเป็นส่วนประกอบ
อืม เฮาอัดฟางไปหลายบ่ที่
ปีนี้อัดไว้สองพันแปดร้อยก้อนค่ะ
สำหรับงัวห้าสิบตัวนี่บ่
แม่นค่ะ
โอ้ถือว่าบ่หลายเด้พี่น้องบ่หลายนะครับ
ถ้า
แม่นบ่
ถ้าเอามาผสมขึ้นเครื่อง เครื่อง ที เอ็ม อาร์ นี่ก็ถือว่าเพียงพอค่ะ แต่ถ้าเราเอามายายให้เลยนี่คือบ่พอแน่นอนค่ะ
อื ม
เพราะว่าเราขึ้นเครื่อง ที เอ็ม อาร์ นี่ก็คือคาบละสองก้อน เช้าสองก้อนแลงสองก้อน
อืม นั่นพี่น้อง
มื้อหนึ่งก็กินแค่สี่ก้อนบ่เกินห้าก้อนจั่งซี้นะ
ครับ อืม มื้อละสี่ก้อนสำหรับงัวห้าสิบตัว
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจริง ๆ แล้วนี่ โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง ก้อนหนึ่งนี่เอาจริง ๆ ถ้าเบิดมื้อนี่งัวได้สองตัวเนาะ ก้อนหนึ่งเนาะ ถ้าให้เพิ่นกินเปล่า
ก็มี มีรอบหนึ่งเคย เคยแกะก้อนฟางให้กินเลยค่ะ
ๆ ครับ
งัวห้าสิบตัวนี่แกะอยู่สิบก้อนค่ะ
โอ
บ่เกินสี่โมงเช้าค่ะ
้ เบิด
เบิด <chuckles> คาบแลงก็ต้องขึ้นอีก
<laughs>
ก็
ครับ
ถ้า ถ้าสมมุติว่าสิบ สิบก้อน กินฮอดสี่โมงแลง เอ๊ย กินฮอดสี่โมงเช้าก็เท่ากับว่ามื้อหนึ่งก็กินยี่สิบก้อน
อืม นั่น บ่าวจูนนึงว่ามันบ่หลายเนาะ เป็นการลดต้นทุนแบบ
ค่ะ
เห็น ๆ เลยเนาะ
แม่นค่ะ
สองถึงสาม เท่าตัวเลย
หลายแรงค่ะถ้าเราปลูกหญ้าไว้แฮ่ง
หลาย
แฮ่งลดแรงค่ะ
อื
แฮ่งลดแรง
ม ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีพี่น้อง พี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับ อยากเลี้ยงงัวบ่ว่าสิเป็น อ่า งัวทั่วไปหรือว่าสาย สายเนื้อเนาะ
ค่ะ
อ่า สายงัวขุนก็สามารถเข้ามาศึกษาเบิ่งงานได้
เข้ามาได้ค่ะ
แม่นบ่ครับ
เข้ามาได้ เข้ามาได้ตลอดค่ะ
อืม อืม
ถ้าเจ้าของฟาร์มอยู่ <chuckles> ถ้าเจ้าของฟาร์มบ่อยู่ขี่มาก็จะเห็นประตูรั้วปิด <chuckles>
<laughs> อ๋อ นะครับ
แต่ว่าส่วนมากก็จะอยู่ล่ะค่ะ
ครับ เพราะว่าอยู่นี่บ้านไร่นายหัวเพิ่นก็จะมี อ่า สวนผักออร์แกนิกนะครับเป็นโรงเรือนประมาณ
ค่ะ
สิบ กว่าโรงเนาะ
สิบ สิบเอ็ดหลังค่ะสิบเอ็ดหลัง
สิบเอ็ด หลังนะครับ โรงเรือนขนาดใหญ่พี่น้อง อ่า ดีบ่ดีได้ผักออร์แกนิกกลับไปกินนำ <laughs> ถ้าช่วงดีนะครับ พี่น้องท่าน อ่า เกษตรกรท่านใดอยากเข้ามาก็สามารถเข้ามาได้เนาะครับเนาะ
เข้ามาได้ค่ะ
อ่าติดต่อก่อนเนาะพี่เนาะ อ่าสอบถามก่อน
ก็อยากให้ดีก็ติดต่อเข้ามาก่อนล่ะค่ะว่าอยู่หรือบ่อยู่ค่ะถ้ามาบ่พ้อกันก็จะเสียเวลาซื่อซื่อ
ครับ
ถ้ามาพ้อกันก็คือ
อืม
ถ้าเรามีความรู้อิหยังพอให้ได้เราก็จะให้ ให้ให้ไปเบิดเลยค่ะ
อืม
เราจะบ่กักไว้
ครับ ให้ฮอดงัว
<chuckles> ให้ งัวก็ให้ค่ะ
<laughs>
คัน คัน คันคุยกันได้ <chuckles>
ถ้าคุยกันถูกราคานะครับ อ่า มีช่องทางการติดต่อช่องใดแหน่ครับพี่มุก
ก็จะมี Facebook นะคะ Facebook จะมี อ่า Facebook จะเป็นชื่อหนูเลย ปณิดา บุปผามาลัย เป็นภาษาไทยตรงตรงเลย
ครับเฟซบุ๊กนี่นะพี่น้อง
แล้วก็จะมีเพจ เพจของบ้านไร่นายหัวออร์แกนิคฟาร์ม
อืม
แล้วก็เพจ
อ่า
O&O ฟาร์ม ค่ะ
ครับ ที่บ่าวจูนขึ้นให้พี่ให้น้องเบิ่งทั้ง ทั้งสามช่องทาง ทั้ง Facebook เนาะ
ค่ะ
แล้วก็เบอร์โทรนะครับ
เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หก เจ็ด สาม ค่ะ
ครับ
อันนี้จะเป็นเบอร์หนูเองเลยค่ะ
อ่า เบอร์พี่มุกนะครับ ติดต่อได้ตลอดนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ค่ะ
นะครับ
แต่ว่าบ่รับประกันนะคะว่ายามกลางคืนจะรับบ่ <laughs>
<laughs> อ่า อาจจะหลับสนิทนะครับเนาะ เพราะว่าอยู่นี่นะครับงัวห้าสิบตัว อ่า ที่มีคน คนงานนะครับ อยู่ในคอกนี่ อยู่ในฟาร์มของเราก็
ก็
บ่าวจูนเบิ่งแล้วก็มีพ่อ
เดี๋ยวนี้มีแต่คนในครอบครัวค่ะ
อ่า มีพ่อมีแม่มีหลาน
แล้วก็มีค่ะ มีหลานมีเอื้อย
ครับ อืม
ส่ำครอบครัวเดียวกันค่ะ
ครับ ก็ถือว่าเป็นแรงงานที่น้อยนะครับสำหรับงัวห้าสิบตัวครับพี่น้อง
น้อยค่ะ
โอ้ ถือว่าสุดยอดครับมื้อนี้บ่าวจูนพาพี่พาน้องมาเจาะลึกนะครับ สูตรอาหารของอ่า O&O Farm นะครับอ่าฟาร์มงัวที่ผสมผสานระหว่างบราห์มันเลือดร้อยนะครับอ่าสายเนื้อสายขุนแล้วก็งัวทั่วไปเนาะอ่างัวทั่วไปไทยกลางนะครับบราห์มันลูกผสมนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าอีกตัวหนึ่งที่บ่าวจูนสังเกตเบิ่งก็คืออยู่นี่เพิ่นมีอ่าพ่อพันธุ์คุ้มฝูง
ค่ะ
อ่าเป็นงัวเลือดร้อยเนาะ
เอาไว้จับสัตว์ตัวหนึ่งค่ะ
อืมเอาไว้จับสัตว์
ค่ะ
อ่าแล้วบัดที่บัดทีนี้งัวอ่าทั่วไปที่เราเลี้ยงอีกฝั่งหนึ่งนั่นถ้าเราผสมเทียมนี่เบิดหลายเดะ
เบิดหลายค่ะ
อืมเพราะว่าสามสิบตัวเนาะ
ถ้าตัวใดที่เราผสมเทียมแล้วเกินสองรอบบ่ได้ เราก็จะบ่ผสมอีก
อืม
เราก็จะเอาไปให้งัวเถิกจับสัตว์ ให้งัวเถิกเป็นตัวผสมเลยค่ะ
อืมให้เพิ่นดูแลให้
แม่นค่ะ ให้
อ่าก็แสดงว่า
เพราะว่าผสมเทียม เสียค่าน้ำเชื้อแล้วบ่แล้ว เรายังเสียเวลาอีกค่ะ
อืมก็แสดงว่าส่วนมาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นของพ่อพันธุ์คุ้มฝูงเราเลย
แม่นค่ะ เป็น เป็นพ่อพันธุ์ ส่วนลูกผสมส่วนมากก็เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ เป็นของพ่อพันธุ์
อืม อื
แต่ของเลือดร้อยนี่ก็เราจะผสมหลอดซะมากกว่าค่ะ
ม อืมอยู่ที่เราว่าเราสิอ่าปรับแต่งเพิ่นแบบใดเนาะปรับแต่งเพิ่นแบบใดพี่น้อง
แม่นค่ะ เราอยากได้สายใด
ครับอ่าซึ่งพ่อพันธุ์เพิ่นก็ถือว่าเป็นสายที่ที่ดีนะครับอ่าสายกล้ามเนื้อโครงสร้างใหญ่เลยครับพี่น้องพ่อพันธุ์ที่เพิ่นนำเข้ามานะครับมื้อนี้นะครับบ่าวจูนพาพี่พาน้องมาเจาะลึกเรื่องอาหารนะครับสูตรอาหารของ
ค่ะ
O&O Farm นะครับและก็ต้องขอบคุณพี่มุกนะครับที่มื้อนี้ให้แบบบ่กักเลยเนาะ
ค่ะ <laughs> ผู้ใดอยากได้คักกว่านี้ก็
สูตรอาหารนะครับ
ก็เข้ามาค่ะ เข้ามาในฟาร์มได้เลย
อืม อ่าให้แบบบ่กักเลย
แม่นค่ะ
อ่าบอกหม้อของไปซื้อหม้องไปซื้อเครื่อง
บอกหมดค่ะ <laughs>
<laughs> นะครับพี่น้องท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อประสานเข้ามาได้นะครับเนาะตามช่องทางที่ให้ไปนะครับหรือสิเข้ามาอ่าเบิ่งนะครับบรรยากาศจริงๆได้นะครับมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกันได้นะครับที่อ่าบ้านไร่นายหัวออร์แกนิคฟาร์มนะครับ
ค่ะ
O&O บราห์มันฟาร์มนะครับอ่าพิกัดบ้านอ่า
บ้านหนองเม็กค่ะอยู่บ้านหนองเม็ก
ครับ
ตำบลคึมใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
นะครับ
บางคนอยู่ใกล้ๆก็ยังบ่รู้เลยค่ะว่ามีฟาร์มใหญ่ๆอยู่แถวใกล้ๆก็แวะเข้ามาเบิ่งได้ค่ะ
อืม <laughs> ครับอยู่บ้านหนองเม็กเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อ่ามาตามป้ายเอ่อหมู่บ้าน
เกษตรอินทรีย์ค่ะหมู่บ้านเกษตรอินทรีย์
หมู่บ้านเกษตรอินทรีย์หนองเม็กนะครับเพิ่นสิมีป้ายส่งเข้ามาเลยนะครับเพราะอยู่
ค่ะแม่นมีป้ายจนฮอดฟาร์มเลยค่ะ
อืมอ่าเพราะอยู่นี่เป็นกลุ่มใหญ่นะครับเนาะ
กลุ่มใหญ่ค่ะ
กลุ่มเกษตรอินทรีย์นะครับอ่าพี่น้องทางไกลถามากะเวลากลับก็สามารถไปท่องเที่ยวได้เนาะครับเนาะ
ได้ค่ะ
อ่าวัดถ้ำแสงเพชรแม่นบ่ฮึ
แม่นค่ะ
<laughs> เพิ่นจาดกัน
เฮ็ดหยังล่ะลูก
<laughs> เพิ่นจาดกัน <laughs> แม่ตาหวานจาดหมู่นะครับเนาะ
อยู่บ่ไกลกับวัดถ้ำแสงเพชรค่ะห่างจากวัดถ้ำแสงเพชรประมาณหกกิโลค่ะบ่ไกลกัน
อา อืม อ่า เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเนาะ
ค่ะ
ไปเบิ่งถ้ำแสงเพชรนะครับ แม่ตาหวานนั่นพี่น้อง
อย่าเฮ็ดน้อง
<chuckles> แม่ แม่ แม่บอกประจำคอกอีกแม่หนึ่งนะครับ ที่ส่งลูกแบบถือว่าดีเลยเนาะ
งามอยู่ค่ะลูกเพิ่นงาม
อ่า ลูกเพิ่นงาม ลูกเพิ่นตัวที่แล้วชื่อหยังฮึ
พอใจค่ะ
อ๋อ น้องพอใจ
อันน้องพอใจอันนี้ก็รอครบรอบค่ะรอครบรอบ
อืม น้องพอใจโอ้
สมแล้วรอครบรอบ
แข้งขาถือว่าดีเด้พี่น้อง อ่า เมื่อกี้ก็บ่าวจูนก็ลืมพาพี่พาน้องเบิ่งน้องพอใจนะครับ อ่า เป็นหยังก็จั่งมาเบิ่งตัวจริงเอาสำหรับพี่น้องที่อยากเข้ามาเบิ่งเนาะครับเนาะอ่า
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวจูนก็ต้องขอบคุณพี่มุกนะครับอ่า
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆนะครับที่ให้บ่าวจูนพาพี่พาน้อง อ่า มารับสาระความรู้ในมื้อนี้นะครับ แล้วก็พาเลาะเบิ่งงัวงามๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องซุผู้ซุคนครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ อ่า เป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจให้บ่าวจูนเฮ็ดคลิปการเกษตรสาระดีๆ หาเลาะเบิ่งงัวงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ขอบคุณครับพี่มุกครับ
ค่ะ